แม่ย่ากับหลานพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ สบายดียามเช้าพี่น้อง พาหลานพิงแดด
หนาว
หนาวแม่ย่าหนาว จักหลานนั่น จักหลานหนาวนำหรือบ่แล้ว หามหนาวอยู่บ่
หนาวอยู่ หนาวอยู่
กับย่า
บอกดูหนาวน่ะ
ซื้อเนื้อมาวานนี่ก็ตากแห้งไว้ให้ลูกนี่พี่น้องเอ้ย กำลังตาก
ไก่เด้
หมักไว้หนึ่งคืน
ไก่เด้ ไก่เด้
พี่น้องว่าถ้าเป็นฝั่งไทย โอ้ย ขายเนื้อแดดเดียวได้หลายพันอยู่พุ่นนะ วานนี้เฮาเอาคลิปลงเด้ คลิปที่เฮาซื้อ ยังได้กินอยู่สองมื้อ บ่าวดาวกำลังหั่นขาลายบ่นี่
ขาลาย
ขาลายพี่น้องเอ้ย เป็นหวัดอีกแล้วบ่
บ่ได้เป็นอีกแล้ว มันบ่เซาเลยอย่างนี้
<laughs>
มันก็เป็นอยู่สิ
เป็นยาวๆ เลย
สบายดีพี่น้อง
ครอบครัวคือเก่า
มันหูไปพี่น้อง เป็นหวัดจั่งใด คนกับหวัด มันก็บ่ยอม เป็นน้อยๆ น้อยๆ อยู่ประจำ
พอรำคาญเนาะ น้องณัชชาลงไป น้องเนยขึ้นมานำบาดนี่พี่น้องเอ้ย
พ่นชุดเพิ่นก็ได้นะ บ่ได้ยังใส่ชุด
ชาได้ยัง ได้ขนม เออ มากินอ่างน้องอีกแล้ว
เอาไว้ซะก่อน น้องกินข้าวซะก่อน
เอาไว้ซะก่อน
ใส่ถุงตัวน่ะ เอาถุงนี่ใส่บ่ ใส่ไว้
สวัสดีครับ แน่เอื้อยมาแล้ว ถอด
พี่น้อง เอ้า
ถอดหมวกออก
ไปสบายดี
ช่างคือยัง
นอนเถียงไผเถียงมันเลยบัดนี้
สวัสดีป้าลุง แต่เขาเห็นขอได้
ผมตั้งแต่แม่ย่าอันพู้นแหละ สองมื้อสามมื้อนี่แล้วป้าลุง
ว่าบ่รู้มื้อซืน
มื้อวานนี่กินบ่แม่น มื้อซืนนี่
เปียหายนั่น
ป๊าดโถเนย หมักไว้นั่นแหละมาจนว่า ณัชชายังว่าณัชชาแก่ได้ณัชชานะ ให้แม่เฒ่าหวีไป ณัชชา ให้แม่เฒ่าถักเปียให้อีกงามๆ โลด ไปหวี หวีให้มันม่อนๆ จังเปียง่าย โพดโพเนาะน้องเนยนี่ เขาก็บ่มัดให้บ่ เอ้า คันแล้ว
นอนนำไผเธอ นอนเถียงบ่
นอนนำแม่ ถ้าว่าสินอนนำณัชชา แม่บ่ให้นอน มันหนาว
เออ เออ เธอนอนนำพ่อใหญ่เพิ่น ตุ้มผมโตๆ พู้น
ตื่นมาห่มนุ่มๆ นะ เฮาสองผู้เฮานะ
มีเธอได้เอามาตู้มาคุ้นๆ กันไว้
เนี่ยมันยามหนาว
หวี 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 ให้แม่ย่ามาเร็วๆ เอามาเร็วๆ จากแจน่ะ มีแต่ผู้งามๆ แล้วป้าลุงบัดนี้ ป้าแม่ย่าแต่งสวยให้ จะจักมืออีกเนาะจังสิแก่นี่ ให้มันหายได้อันทิศหนึ่งเด้อจังแก่เด้อ น้องซาก็งามน้องเนยก็งามบัดนี้มีแต่ผู้งามๆอย่าให้น้องอุ้มน้องลงมาเอาน้องออกมา
โอ้ มันสิลวกมือน้องได้อฮะ ลำบากได้อหันเจ็บอีกฮะก็ห่วยฮะ
น้องละข้างไปหาผ้าห่มเบื่ออยู่เอื้อยบ่อยู่เอื้อยไปนอนแล้ว
เพิ่นน่ะเอาไปให้กวด
หาช่องเบิ่งห้องเขาอื้อสิ
อื้อว่าเนาะ น่ะ น้องก็ถามเป็นครับ
มีแต่ผู้งามๆนะปลาลุงผู้ ปิ๊งปิ๊งบาทหนึงปิ๊งปิ๊ง
สบายดีปะลุง
น่าเก่ง
สบายดีปะลุง
โอ้ย
สบายดีดู สบายดีดู
ใช้เนยเด้
จับมือแปะๆแล้ว
อัดดีๆนะร้อยที่เขาน่ะ
<laughs> ถูกตบมือแปะๆกับผู้เขาบอกให้ตบมือแปะๆมันก็ตบตบ
สี่เมแล้ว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 
ใช่ไหม
สี่เมแล้วปะลุงเด้ปะลุงเด้สี่
ใช้ปลาลุงใช้ปลาลุงตบมือแปะ
ปะลุงเด้ให้ว่าปะลุง
ๆบัดเพิ่นอยากตบได้อันนี้นะ
บอกน้องป้าทำมันบ่จะตบนะ ม่วน
พูนโอ้ยม่วน
ใช้ปลาลูกอยู่ใช้ลูก ปลาลูกได้สิดูปลาลูกอยู่ใช้ค่ะปลาลูกอยู่ใช้
ปะลุงเด้
อยากลงแล้วอยากลงแล้ว
ตาไข่ตาไข่ตาไข่
ตั้งไข่ให้เบิ่งนะ
โอ้เสีย
กินข้าวเช้าพี่น้อง
บ้านลูก
นี่เนื้อแซ่บ
เป็นไงอ่อยบ่มาหากวนปลาล่ะผู้
ๆไป
ใช่
แม่น้องน่ะ
เออเดี๋ยวจะไปเบิ่ง
หางม อุ้ยกุย
โอ้ยดำดำสุด
น้องขั้นมันประคองปลาดุกกันน้อยๆก็มาค้างไว้อยู่เป็นเก่าก็มือที่มือ
เขาว่าครั้งใช้น้ำมวก
เคยไว้บ่ ได้ละงมอยู่
ใช่
เราว่าต่อมาเราสิไปหัวหิลาด
เออแล้วจะเอาใส่น่ะ
เวลากำลังบกตอน
เนาะ
ต่อไปจะละสะอยู่อีกประมาณมือสองมือน้องน้องน้องหน่อยคนหนึ่ง
น้องหนูจะเทิงนะ
อืม
ให้หน่อย
ซาไปกับแจ็คอีหมดแล้วไปหน่อย
อืม
มาแล้วมาแล้ว
บ่ใส่กับบ่ใส่ลูกบ่ใส่กับบ่ใส่สุ
ใส่กระยามัน
ไปคุมนะ
คุมมันนะมันก็บ่ใส่พ่อมันพักกันติ ท่านบ่ได้ใส่แล้วก็บ่ต้องใส่
ข่อยบ่อยากใส่เข้าใจอยู่บ่เอื้อย
ว่าจะได้ไปย่างเส้นเนาะฮะ
เป็นได้เลยมันก็บ่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อข้าวเช้านำกันเด้อ
ดึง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 น่ะ อ่ะเอาน้องไปหาหลังมือ
อ่ะ
เออก็แก้เขียด แก้เขียดเพิ่งอะไรก่อน ถ้าอ่ะอุ้มน้องนี่เขาไปหาหน่อยก่อน แล้วมันลืมก็ลืมเป็นอยู่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะลุง
เจเนยมาได้ไหม
สบายดี
มาเด้อพะละหิวเด้อ
มา แล้วน้องบอกมาพี่เนี่ย
เออเธอกินแล้วเลย บ่ทันละไปง่ายดอกอันนั้นก็ได้
สองเลยโอ้สลับสลับสลับ
มาเห็นมาหาแม่มา
อาแม่ไป
แม่จับก่อนนะ
ไปเด้อติดรถขึ้นไปพุ่นเลย สบายดีพี่น้อง
โอ๊ย เก็บเอาอย่าไป
แกงเครียด
มา
นี่อันนี้นั่นนี่
มา
ตบ
ซิดซิดซิดอ่ะ
คอยขับเนาะ
อุ้ย
นึ่งเพิ่นจ่ายข้าวกินก่อน
กินทำไมนะ กิน
กินได้ไหมกินได้ จะกินยังเสียงเจ้า อย่ามา
อยากนี่แหละ
หืม
อยากนี่แหละ
กินเขาไหมเหมือนเดิม เบื่อไป
คนใหญ่ไปซื้อยังไง
มา
ซื้อมาม่าไปให้กันละ
มาให้เรากิน เออขอบใจเด้อ
มันกินยังตัวจะขึ้นมา
เบื่อเขาเบื่อน้ำเลยบ่
ไก่เลยเหรอ
เป็นมันเยอะเบื่อเขาเบื่อน้ำเลย
ป้อนเลยไหม
ขอบใจเด้อ
โอ้กินได้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ใช่แต่บ่ใช่ ไอ้สิห้ามบ่
มื่อนี้พอดาวสิไปบ่มือไปทำสิไปอยู่ในนั้นสิไป
เราบ่ไป
ไปทำสิไปสิ
ผ่านลูกใหม่ ถูกมัว
เมื่อเลยไหนดินี่แหละ
เฮ้ยเขาผูกเครื่องมันตาย ง่วนลูก
เหี่ยวกู
เขาผูกกันได้นะทำง่วนมันเป็นอย่างนี้บ่ ถูกเป็นแม่ใหญ่มันซื่อ
โอ้ยนะนะนะจะบ้างหนึ่งสี่นะฮะ
โอ้ย
เนี่ยจี้
ไปจูบห้อยแข่งกันเนี่ยผมไม่ได้หรอก
กูบ่ได้กันหยังกินเราได้ขอ ไปแข่งกัน
ไปจูบว่าอะไร ตายก่อน บ่
เพื่อเงินเลย
บ่เอาน้อยเอาไว้ว่าป้าไม่สุดเนี่ย
มันตัวเก่าตัวเก่ามัน
ได้มาจากไหน
ตัวเก่ามัน
นะมึงทำนี่
ไผหายเธอ
ตัวเลยตัวเหมือนบ่ใส่ได้แน่ไว้
ตัวใหม่บ่ต้องเอา มัดกะ แต่เขาเจ้าก็มัดกะเลยนะ
ตัวงามๆเลยเนาะ
จะทนบ่ทนหรือไม่อันนี้มันอยากฮัก
ฮะ
ไม่อยากฮักบ่
บ่แล้วเราเอามาอัน
อืม
ไม่อันนี้แหละ สิฮักจะบ่
แช่ทั้งเทิงละแช่น้ำทั้งเทิง
ต้องใช้น้ำเฮิงๆนะ คือว่าแล้วยามบัดกะกะถิ่มไว้แถวในหน้า
อืม
มันแช่มันเหนียว
ปั่นเขาปั่นเขาว่าเขาต้องให้หาอะไรนี่
คิดดูแล้ว
เขาสิจ้า
แจ้งว่าคนเริ่มมาแล้วสำเนาะ
อืม
คิดดูมันลายแล้ว
จะไป11 โมงบ่นะ
จ้ะ ตั้งเบิ่ง แล้วคนก็มาเขาแล้ว
ขอบใจอยู่
เฮ็ดลูกหล่ะทำไม
ไม่ใช่จะสิไปจันแหละ
เขายังพังเบิ่ง ไปกับเขาไปได้10 โมง11 โมงเนาะแม่
เอาเมื่อเนาะ
หรือเที่ยงเนาะจังเขา
เดี๋ยวให้เสร็จลงสิ
อ้าวบ่กินผัก
แล้วก็ผักบัว
อยาก
มาพอกินมา
ว่าแน่ผมขอเนี่ย
ถ้าปลาลุงเลย ปลาลุงเลย กินไหมเลย แต่ไปซื้อกินอยู่บุญบ่
อันเขาอันนั้นนะ ให้ไปชื่อนกฝรั่ง
โอ้
ชื่อฝรั่งอะไรก็ไปซื้อลูกศิษย์
ใช้สิขาย
ลูกศิษย์นะ
นี่เนาะ
มือกับคนขายมีเงินซื้อบอลเท่าไหร่
ก็ต้องมาไอ้บ่
พักปักหลักนะครับ
อืม
อ่าผักหนึ่ง
มันพักกูซื้อเอาไว้เนาะ
ผักหัวเสือ
ติดเอ้ย
น่ะมันเย็นดีก็ได้เดี๋ยว
เย็นลิ้นเด็ก มีลิ้นแน่เลย ถ้าบุกากินนะ
จิ้มไม่ได้เนี่ย ของหมา
ไหน
ไม่
อาปาบอกจะเป่ากดมันให้มันตกเลย
จะปลุกแล้วก็
ลูกคอ
มันจิ้มยังไงเพิ่น มันกินชิ้นบ่น่ะ
อืม
ผักบัว
กินอะไรผักบัวเนาะ
หมักผักบัวบนเย็นนะ
ตัวว่าเขาใช้หมักแห้ง
เดี๋ยวแต่ผมก็มานะ
ไปหลับเท่าเลยน้องแม่
อยากกระจุกว่าโหลดกดมาออกเลยแบบจุ๊บออกเลย
มันเท่าไม่ใช่จ้ะ คนใดนอ
เขาเห็นเขาลาบไข่
หึ
ไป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 หลิงปะไปหลิงปะไปหน่อย
ทางวังเวียง ลาบไข่อย่างนี้
ไทยหิน
ไปหลิงปะ ไปหลิงปะ เอามาให้เอื้อยมาให้เอื้อยมาเอื้อยสิกินเนี่ยเอามา เอื้อยนะ
เขามีไข่เหรอ
อันนี้
แบบที่คือแบบจองไปยังเนาะ
ไปไปไป
กระเป๋าอยู่ข้างหน้าเขาบึกบ่มาละ
เขา
อยู่นี่
อืม โอ้ยหน้ามันบกไปเลยเนาะมันบกกับปันเสียงเฮง ก็พาควายเกียรมาขายใครเห็น
เดี๋ยวเพียโซดแต่มันสิบกคมแห้งผมบริแสบ
มันเป็นดีปลอมเนาะ
เจอบีปองไป
ผมอีกแบบหนึ่งไม่ปลอม
เนาะซื้อมาลูกกับปู ปูไม่ไข่แล้วไอ้ปูมันเนาะ
อือ
มันอยู่
มันอยู่แห้ง
หักตัวหน่อยละมันนะ
อืม
ตัวหน่อยละมันดี ไปวัยรุ่นขึ้นใหม่เลย คนเฒ่ากับบ่มา
จะถ่ายทำมัน
พรคลิปหนาพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อที่มาเบิ่งมาชม
สบายดีพี่น้อง